ลากเจอแอ่งพอดีเลยมันอยู่ในแอ่งแล้วใช่ไหม แล้วจะปรับนิ้วขึ้นมาทีนี้อ่าปลายนิ้วอยู่ในแอ่งนะในขนาดจี้เลย จี้ตรงแล้วก็เน้นขึ้น ถึงหัวคิ้วไหม
ถึงครับ
อ่าโอเค นะฝั่งนี้เหมือนกันนะลากนี่เลยลากมาอ่าตรงแอ่งผมเนี่ยนะเนี่ยนะ ปรับนิ้วตั้งขึ้นนี้มือประคองหน้าผากไว้จี้ตรงไป นะแล้วก็เน้นขึ้นถึงหัวคิ้วไหม
ถึงครับ
โอเคเอาไปแค่นี้ก่อนไปฝึก
ครับ
ง่ายไหม
ง่าย ง่ายมาก <laughs> จำได้ไหมจำไม่ได้
นะ เห็นไหม เป็นไงแค่นี้ครับแค่ที่แรกเหมือนกันไหม ง่ายขึ้นไหม อ่าง่ายขึ้น นะ นะ
ตั้มบอกสารรวบผมแล้วนะตั้มวันนี้รวบผม อ่า
โอเค
เป็นไร
ใช้นิ้วหัวแม่มือขวา นะหัวแม่ขวานี่แตะ ล่างเลย แล้วก็ปลายนิ้วนี่มันจะอยู่ในแอ่งพอดีใช่ป่ะ นะพออยู่ในแอ่งแล้วนะเสร็จแล้วปรับมือปรับหมุนขึ้นมาเลยขึ้นมานี้ตั้งดึงประคองอ่านะ ปลายเนื้อปลายนิ้วมันจะอยู่ในแอ่งพอดีใช่ป่ะ ใช่ไหม ส่วนมือนะประคองหน้าผากไว้ นะ วิธีลงน้ำหนักคือ แทงนิ้วเลย ตรงไปเลยจี้ยิงตรงมาเลยแล้วก็เหนี่ยวขึ้นนิ่งไว้นะ นะ โอเคนะ เอาเลยเอาส่งแรง กดแทงเลยจี้ไป แล้วก็เหนี่ยวขึ้นนิ่งไว้ เป็นไงกดตรงนวดร่างถึงหน้าผากยัง